ร้อมแฟนคลับพร้อมน้องบาสน่าจะพร้อมแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับน้อง Bas Suradet ค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ้โห เสื้อของน้องนั้นแสบตาพี่มากจริงๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
ครับผม
เอาแหละวันนี้น้องบาสได้มาเจอกับทุกคน เอาจริงๆน้องบาสไม่ได้เจอทุกคนตามงานอีเวนต์อย่างนี้นานหรือยังอะ
นานมากครับ ต้องถามว่าคิดถึงไหมครับ ดูไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่เลยอะ คิดถึงไหมครับ สุดยอด ผมก็คิดถึงเหมือนกันนะ
โอ้โห อ้อนเก่ง number one ถึงว่าแฟนคลับเยอะมากเลยนะคะ น้องบาสเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงเส้นทางเหมือนกัน
ครับ
นะคะ ขอย้อนไปจุดเริ่มต้นก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าเห็นว่าก่อนจะเป็นนักแสดงอย่างทุกวันนี้จริงๆ ก่อนหน้านี้ความฝันคืออยากเป็นนักกีฬาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อยากเป็นนักกีฬา เพราะว่า
ตอนนั้นอยากเล่นอะไรอ่ะ
ตอนนั้นผมเป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิส ใช่ เพราะรู้สึกว่าเรา แบบอย่างครับผมในด้านการเรียนอย่างเงี้ยเราได้ทุนจากการเป็นนักกีฬาตอนแรกก็เป็นแค่ตัวโรงเรียน
ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วก็ไปตัวจังหวัด แล้วก็ไประดับภาค
ค่ะ
พอไปภาคเสร็จปุ๊บไปเอาเหรียญ มาระดับประเทศ2เหรียญครับผมให้กับูภาคเหนือครับผม
ห นี่เราเป็นระดับประเทศเลยเหรอ
ใช่ครับ ขอบคุณครับผม
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยอ่ะ นี่คือเดี๋ยวก่อนที่หนูบอกว่าอยากจะผอมคือตอนเด็กๆหนูเคยอ้วนมาก่อนเหรอ
ใช่ ตอนนี้ก็ยังอ้วนอยู่ครับ
เอ้ยจริงว่าดูตอนนี้ไม่มีแววเลยอ่ะ
ผมแค่หลบไว้ข้างในเฉยๆครับ
เอ้ยไม่จริงอ่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นคือตอนนั้นเนี่ยก็คือจริงจังกับการเล่นปิงปองเนาะเอาง่ายๆกับการเล่นปิงปองมากๆจนถึงแบบระดับแบบอยากจะติดทีมชาติว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นไงมาไงถึงเบนเข็มมาเป็นนักแสดงได้อะค่ะ
เริ่มรู้สึกอยากหาเงิน ใช่ครับผม ตอนนั้นคิดแค่ว่า เอ๊ะ ถ้าเราคนฟอร์แบบ 10,000 อย่างเงี้ย เราน่าจะหารูปรีวิวได้แบบ500
ค่ะ
600อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ได้เงินแล้ว ครับผม
สมัยนั้นมันเริ่มมีรีวิวใน IG แล้วเหรอ
น่าจะเริ่มมีเบาๆแล้วครับใช่
อ๋อแล้วอย่างนี้โอกาสมันเข้ามาตอนไหนอะคะน้องบาส
คือจริงๆผมก็ไล่แคสไปเรื่อยๆ คือตอนที่มาไม่มีที่อยู่ด้วย
ค่ะ อ้าว
แล้วก็ขอแบบ รุ่นพี่ที่เป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยอาศัยอยู่ด้วยแบบวนไปวนมาอย่างเงี้ย
เออ
จนผมเกรงใจแล้วผมรู้สึกว่า
อ๋อ
เราต้อง ดูแลตัวเองให้ได้มากกว่านี้ แล้วตอนออกมาจากบ้านพี่ๆก็คือไปนอนล็อบบี้โรงแรม <laughs> ใช่ไปขอแบบพี่ครับผมขอผ้าห่มสักผืนหนึ่ง
อืม จริงปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ใช่
เราสู้เหมือนกันนะ
สู้ครับผมสู้สุดใจเหมือนกัน
โอ้โหแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือพอเริ่ม cast งานต่างๆเริ่มมีโอกาสเข้ามาเนาะแล้วก็ได้มาเป็นนักแสดงใช่ไหมคะคราวนี้บาสเคยบอกว่าช่วงแรกที่เข้ามาเนี่ยมีคนดูถูกเยอะมากเลย
ใช่ครับ ครับผม โอ้ตอนแรกๆโดนบูลลี่ครับ
โดนบูลลี่เลยใช่ไหม
ใช่ตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะทำไมเรามาทำงานแล้วทำไมเราถึงโดนคำพูดเหล่านี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใครอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่แต่ว่าเราก็ พอเราคิดอย่างเงี้ยเราก็ไม่เก็บมาคิดมาก
อ
พยายามเอาอะไรพวกเนี้ยมาผลักดันตัวเองดีกว่า
ื ม ค่ะ
ว่าเราต้องทำให้ได้นะในสิ่งที่เขาแบบไม่ได้รับรู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างเราพัฒนาตัวเองเราสู้เต็มที่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะสมัยก่อนบาสโดนบูลลี่เรื่องอะไรบ้างรูปร่างหน้าตาเหรอหรือว่าการแสดง
โดน หน้าตาก็โดน
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
แล้วก็ จริงครับโดนแบบอ้วนโทนะเตี้ยตัน แล้วก็แบบโอ้โห
แฟนคลับแบบนี้อ้วนเหรอคะ
โดนหนักเลยครับนี่ถ้าใครอยู่กับผมตั้งแต่ปีแรกๆจะรู้ดีครับว่าผมโดนหนักมากคือ
ไม่อ้วนเนาะ
บอยคอจนติดเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งเลย
เออ โอ้โห
ใช่แต่ผมก็ไม่เอามาคิดมากครับผมเอามาเป็นแรงผลักตัวเองมากกว่าว่า
อืม
สงสัยเราอาจจะเป็นอย่างนั้นในมุมมองคนที่เห็นอย่างนั้นอ่ะ
อืมอืม
เราก็แค่ เราปรับ
ค่ะ
เราสู้เราไม่ท้อครับ
จริงๆการมีผลงานในวงการบันเทิงการเป็นคนบันเทิงทุกวันนี้ที่โลกโซเชียลมันอยู่รอบตัวเรามันยากเหมือนกันเนาะมีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้เรารู้สึกแบบท้อจนแบบไม่อยากทำต่อแล้วบ้างไหมคะ
มันน่าจะเป็นเหตุการณ์นั้นแหละครับตอนแรก
ที่โดนว่าใช่ไหม
ใช่ตอนแรกแต่ว่าพอเราปรับความคิดอย่างเงี้ยเราก็แค่รู้สึกว่าเราท้อได้นะบางครั้งแต่ว่า
ค่ะ
เราจะไม่ถอย
อื
เราล้มได้คนเราทุกคนเกิดมามีล้ม
ม ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าเราจะ ลุกขึ้นสู้เราจะไม่จมอยู่กับการล้มครั้งนั้น
เออ โอ้โหดีมากเลยขอเสียงปรบมือให้บาสหน่อยได้ไหมคะ ทุกคนฟังมาเลยนะล้มได้แต่ว่าห้ามท้อต้องลุกขึ้นมาสู้ต่อเนาะคราวนี้อยากจะให้บาสแชร์ข้อคิดดีๆในการทำงานหน่อยดีกว่าเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มีผลงานเยอะมากแฟนคลับเยอะมากเลยเรามีวิธีการทำงานยังไงบ้างสำหรับตัวเราเอง
จริงๆผมเป็นคนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
ค่ะ
เมื่อก่อนผมแสดงไม่เป็นเลย เต้นก็ไม่เป็น
ค่ะ
ร้องก็ไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลยครับ
อืม
แบบมาจากศูนย์
อ
แต่ทุกวันนี้เรา
ืม
รู้สึกว่าเราได้โอกาสที่ดีแล้ว
ค่ะ
เราก็แค่ พัฒนาตัวเองให้ถึงมากที่สุด
อืม
พัฒนาร้องเต้นแสดงให้มันแบบครบรอบด้าน
อ๋อ
ผมก็ ทำให้ดีที่สุดเต็มที่เลยครับ
ก็คือพัฒนาตัวเองไม่หยุดเนาะสู้ทุกวันนะคะและคราวนี้ถ้าอยากจะให้บาสเนี่ยให้กำลังใจกับน้องๆที่เขากำลังแบบว่าฝ่าฟันต่อสู้อยู่ตอนนี้พยายามตามความฝันของตัวเองอยู่บาสจะพูดว่ายังไงบ้างคะ
ครับผม ใช่ ก็อยากให้สู้แหละครับทุกคนมีความฝันผมก็มีความฝันเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราท้อกับความฝันนะแล้วว่าถอยอ่ะมันก็จะไม่ถึงเป้า
ค่ะ ค่ะ
เราทำให้เต็มที่ก่อน
ค่ะ
ทำให้ได้มากที่สุดสุดท้ายมันจะไม่ได้เราก็ได้รู้แล้วว่าตัวเราเองเนี่ยทำดีที่สุดแล้ว
อื
ครับผม
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับบาสด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากแบบว่าผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามไว้หน่อยดีกว่า ช่วงนี้จะมีผลงานอะไรได้อัปเดตกันบ้างไหมคะ
ครับผมยังไงฝากGen Y The Series นะครับวัยรุ่นวุ่นวายรักซีซั่น2นะครับผมแล้วก็ หนัง บอกโลกให้รู้นะครับในแพลตฟอร์มออนไลน์นะ ในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่อไป แล้วก็จะมีเพลงครับผม แต่ยังไม่บอกว่ามากับใครอะไรยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม Instagram ของบาสด้วย bbasjtr นะครับ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณบาสมาก ๆ เลย ขอเสียงปรบมือให้กับบาสด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนักแสดงและก็ศิลปินนะคะ ที่สุดยอดมาก ๆ เลย ขอบคุณนะคะบาสขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแบบให้แฟนๆถ่ายรูปด้านข้างก่อนได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ก็หนึ่งแรงบันดาลใจดีๆ จาก Bas Suradet นะคะ อย่างที่บาสบอกไปว่าต้องหยุด เอ้ยไม่ใช่ต้องหยุดสิ ห้ามหยุด ห้ามหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ ถ้าล้มก็ลุกขึ้นมา ถ้าวันไหนผิดพลาดก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อ ห้ามหยุดสู้เด็ดขาดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งศิลปินเนาะที่เดี๋ยวจะมีเพลงมาให้ได้ฟังกันด้วย ก็ถึงว่าวันนี้ทำไมไม่ร้องเพลงให้ฟัง แสดงว่ากำลังจะออกซิงเกิลใหม่ ทุกคนรอฟังกันได้เลยนะคะ โอเคยัง โอเคได้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ชมเราอยู่ทางตอนที่นี่นะคะ หรือว่าชมอยู่ทาง Facebook Live ของเรา